สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญชนิดหนึ่งบาทรุ่นเก่าโบราณ ชนิดห้าบาท แล้วก็สิบบาทกาญจนา สามเหรียญนี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมเหรียญแม่เหล็กดูดติดนะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมมันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ทางช่องของเราก็จะผลิตคลิปเหรียญแปลกให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน นี่คือแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กก็จะไม่ใช่แม่เหล็กขนาดใหญ่ แม่เหล็กตัวจิ๋วนะครับ อันดับแรกเราจะพิสูจน์เหรียญหนึ่งบาทก่อนนะครับหนึ่งบาทหลังวัดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพิสูจน์เหรียญห้าบาทเรือหงส์แม่เหล็กดูดติดนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะไม่เคยพบไม่เคยเจอสำหรับเหรียญรุ่นเก่าโบราณแม่เหล็กดูดติดเรือสุพรรณหงส์นะครับ หรือว่าเหรียญกาญจนานะครับ ชนิดสิบบาทนะครับ นี่คือเหรียญแม่เหล็กดูดติดนะครับทางช่องสมาคม ชาแนล นำมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ